ที่เขาบอกว่า SpiderMan No Way Home จะเป็นหนังที่ทำให้คนทั่วโลกยอมออกจากบ้านในยุคโควิด เพื่อมาดูหนังที่โรงมากขึ้น ถึงตอนนี้แอดเชื่อว่ามันน่าจะจริงแล้วล่ะครับ วันที่ 23 เป็นวันแรกที่ SpiderMan No Way Home เข้าโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ แอดไม่เคยสัมผัสถึงบรรยากาศคนเต็มโรง ยันแถวหน้าแบบนี้มานานมากแล้ว ถึงแม้จะมีมาตรการเว้นที่ว่างตามสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ แต่ยังไงก็ถือว่าน่าทึ่งมากแล้วล่ะครับสำหรับหนังเรื่องหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศการดูหนังในโรงกลับมาคึกคักอีกครั้ง SpiderMan No Way Home เป็นหนังไอ้แมงมุมเรื่องที่ 3 ของทอมฮอลแลนด์เล่าเรื่องราวต่อจาก End Credit ของภาค Far From Home เมื่อมิสเทริโอได้ปล่อยคลิปสุดท้ายของเขา โดยการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของไอ้แมงมุม ว่าเขาคือปีเตอร์พาร์เกอร์ กล่าวหาว่าปีเตอร์เป็นคนสังหารเขาอย่างเลือดเย็น และพยายามที่จะเป็นไอรอนแมนคนถัดไป เมื่อตัวตนที่แท้จริงถูกเปิดเผย แถมข่าวปลอมของมิสเทริโอก็ได้สร้างความยากลำบากในชีวิต ไม่ใช่เฉพาะแค่ปีเตอร์ครับ แต่ยังทำลายชีวิตคนใกล้ชิดของเขาอย่าง MJ เน็ต รวมถึงป้าเมย์ เมื่อไม่รู้จะไปพึ่งใคร ปีเตอร์ก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากด็อกเตอร์สเตรนจ์ให้เขาช่วยร่ายมนต์เพื่อลบความทรงจำของคนทั้งโลกว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมน แต่แล้วผลลัพธ์กลับกลายเป็นหายนะครั้งใหม่ เมื่อประตูมัลติเวิร์สหรือพหุจักรวาลเปิดออกทำให้เหล่าวายร้ายของสไปเดอร์แมนจากทุกมิติ หลุดเข้ามาสร้างความวิบัติในโลกของปีเตอร์
Hello, Peter.
ก็ต้องบอกว่าถ้านับเฉพาะภาพยนตร์ SpiderMan No Way Home ถือว่าเป็นหนังในจักรวาลมาเวลเรื่องแรกที่โดนผลกระทบจาก Multiverse ครับ ซึ่งเป็นแกนเรื่องหลักของ Marvel Phase 4 โดยที่มีซีรีส์อย่างโลกิกับ What If ปูประเด็นนี้ไว้ก่อนแล้ว และในเมื่อหนังเล่นกับมิติที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามีอยู่จริง ผู้กำกับอย่างจอห์นวัสก็เลยปิ๊งไอเดียสุดบรรเจิด นั่นก็คือการดึงเอาตัวร้ายจากสไปเดอร์แมนภาคก่อนๆกลับมา เพื่อสร้างสีสันให้กับหนังที่ตอนแรกเหมือนจะหมดมุก และหาทางออกกับเรื่องราวไม่ได้ จนตอนนี้กลับกลายเป็นว่า SpiderMan No Way Home คือหนังเปิดมัลติเวิร์สที่เรียกได้ว่าเกือบจะสมบูรณ์แบบ ตอบโจทย์ เติมเต็ม ครบรส สุขเศร้าหัวเราะ หนังมีหมดเลยครับ จนอดรู้สึกเป็นห่วงหนังเรื่องต่อๆไปจากนี้ว่าจะทำได้ดีเท่านี้ไหม เพราะ No Way Home ได้สร้างมาตรฐานเรื่องราวของพหุจักรวาลไว้สูงมากเลยทีเดียวครับ สิ่งที่แอดขอชื่นชมก่อนเลยก็คือการเล่าเรื่องที่ผู้กำกับเลือกที่จะไต่ระดับจากเรื่องเล็กๆ ของปีเตอร์ ตามประสาวัยรุ่นที่เจอปัญหาแล้วพยายามแก้ไขมัน โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง จนไปสู่ปัญหาระดับที่สร้างความวอดวายไปทั่วจักรวาล ในระหว่างนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างก็ได้สอนปีเตอร์ ได้สร้างบทเรียนชีวิตให้กับเด็กคนหนึ่งทำให้เขาเจอกับความสูญเสียที่เกินจะแบกรับ และการยอมรับปัญหารวมถึงการเสียสละด้วย ประเด็นของ Multiverse ที่ยกเอาวายร้ายสุดคลาสสิกกลับมาในหนังภาคนี้ ถือว่าทำได้ดีในทุกมิติเลยครับ 5 ตัวร้ายเลยนะครับที่กลับมา แต่เชื่อไหมว่าเกลี่ยบทได้ดีมากๆ หนังเปิดด้วยฉากแอคชั่นบนสะพานระหว่างด็อกออกกับ Spider-Man ที่ทำให้แอดหวนระลึกถึง Spider-Man ภาค 2 ซึ่งเป็นหนังไอ้แมงมุมที่แอดชื่นชอบตลอดกาลครับ ถึงตอนนี้ก็ยังคิดแบบนั้นอยู่นะ ส่วนฉากบนสะพานของ No Way Home ต้องบอกว่างานภาพงาน CG ดีมากตามยุคสมัยครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือวิลเลียมเดโฟในบทบาทกรีนกอบลิน ทุกฉากที่เขาปรากฏตัวมันดูไม่น่าไว้วางใจเลยแม้แต่ฉากเดียวครับ เป็นตัวร้ายเบอร์ต้นที่ยังคงเต็มไปด้วยความจิต และฝีมือการแสดงก็ยังคง top form ถึงแม้ว่าจะเคยผ่านการรับบทนี้มานานหลายสิบปีแล้วก็ตาม นอกนั้นอย่างเจมี่ฟ็อกซ์ที่กลับมาเป็นอิเล็กโตร โทมัสเฮเดนเชิร์สในบทแซนแมน และลิสอีวานส์ในบทเดอะลิซาร์ดทุกคนกลับมาสวมบทบาทเดิมได้อย่างดีเยี่ยม และถูกเฉลี่ยบทได้อย่างไม่มีใครน้อยหน้าใคร แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงการแสดงที่สุดของภาคนี้ก็คงต้องยกให้ทอมฮอลแลนด์ครับ ยอมรับว่าตอนแรกแอดยังไม่ค่อยเห็นความเป็น Spider-Man ในตัวของทอมอย่างเต็ม 100%ยังมีความรู้สึกว่าไอ้แมงมุมเวอร์ชันของทอมฮอลแลนด์ยังคงต้องการแรง support จากตัวละครเสริมในจักรวาลมาเวลถึงจะไปรอด ไม่เว้นแม้แต่หนังเดี่ยวของตัวเองครับ ตอนนั้นรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ แต่พอมาถึง No Way Home อาจจะด้วยประเด็นของหนัง เรื่องราวดราม่าในหนัง ภาคนี้ก็เลยเหมือนเป็นการปลดล็อกการแสดงของทอมฮอลแลนด์ เราจะได้เห็นทุกแง่มุมของการแสดง ทุกฉากทุกซีน ทอมเล่นสุดไปสุด ร้องไห้ก็ร้องสุด โกรธก็โกรธสุด ดื้อก็ดื้อสุด ตลอดหลายปีที่เขาแบกรับบทบาทนี้ไว้กับชีวิต No Way Home ทำให้แอดเชื่อว่านี่แหละคือ Spider-Man เพื่อนบ้านที่แสนดี ส่วนนักแสดงสมทบคนอื่นๆ ก็ช่วยเสริมให้หนังภาคนี้ไปได้ไกลมากครับ เซนเดยาเป็น MJ ที่มีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆ เธอทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่าง MJ กับปีเตอร์นั้นคือของจริง เจคอบบาตาลอน เน็ต เพื่อนซี้ของปีเตอร์ ภาคนี้เราได้เห็นเซอร์ไพรส์จากตัวละครตัวนี้ ซึ่งแอดก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นเหมือนกัน และแน่นอนครับ เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชในบทด็อกเตอร์สเตรนจ์ถึงแม้จะมาในคราบตัวรอง แต่ก็คอยช่วยเสริมเรื่องราวให้หนักแน่นมากขึ้น และที่สำคัญคือไม่แย่งซีนบทนำเลยครับ และโดยเฉพาะฉากแอคชั่นระหว่างเขากับ Spider-Man ถือว่าเป็นช่วงเวลาไฮไลท์ที่น่าจดจำมากๆของหนัง มาถึงการดำเนินเรื่องครับ แอดยอมรับว่าช่วงแรกของหนังมีอืดบ้างเล็กน้อย มันก็เลยพลอยทำให้ฉากแอคชั่นของภาคนี้อาจจะไม่ได้อัดแน่นเหมือนภาคก่อนๆ ตัวหนังก็มีเดาได้หลายจุด แต่โดยรวมด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง บทหนังถือว่าเขียนมาดีมากแล้วล่ะครับ มีบางจุดที่เอะใจ แต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหากวนใจแอดมากมายขนาดนั้น และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือฉากสำคัญที่เทพีเสรีภาพ มันทำให้ No Way Home มีความเป็นหนังที่ service และเอาใจแฟนๆ ไอ้แมงมุมแบบสุดโต่งมากๆครับ ผู้สร้างคิดมาแล้ว และพวกเขาก็คิดมาเป็นอย่างดีแล้วว่า นี่แหละคือสิ่งที่แฟนๆ Spider-Man ต้องการ ทุกฉากที่fanboy ไอ้แมงมุมอยากเห็น พวกเขาจับมาใส่ให้หมด โดยที่ไม่ได้ดูล้นดูเยอะจนเกินไป แต่กลับกันครับ มันทำให้เราหัวเราะ ร้องไห้ ปรบมือ แทบจะทุกฉากเซอร์ไพรส์ มีอยู่ฉากหนึ่งแอดนี่น้ำตาไหลเลยครับ มันเป็นฉากที่แอดรู้สึกค้างคาในใจมานานมาก และ No Way Home ก็ทำการปลดล็อกความรู้สึกของแอดแบบที่โคตรจะ touch และโดนใจมากๆ ไม่ค้างคาอะไรในใจอีกต่อไปแล้วครับ ถ้าอยากรู้ว่าฉากไหนต้องไปดูในหนัง แฟนๆ ไอ้แมงมุมต้องดูครับ นี่คือหนังสำหรับคุณจริง ๆ โดยสรุปแล้ว SpiderMan No Way Home คือคำตอบว่าทำไมเราถึงรัก Spider-Man เพื่อนบ้านที่แสนดีคนนี้ เด็กหนุ่มที่มีชีวิตที่ต้องรับผิดชอบทั้งสองด้าน ฮีโร่ที่เราเข้าถึงและจับต้องได้มากที่สุด No Way Home คือคำตอบและความหมายของประโยคที่ว่า พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง ไปดูแล้วคุณจะรู้ว่าประโยคนี้ไม่ได้แค่เอามาพูดให้ดูเท่ แต่มันคือความจริงที่หนังได้สื่อออกมา แล้วมันก็จับใจที่สุดครับ ภาคนี้แอดไม่รู้จะให้คะแนนยังไงเลยครับ มันประมวลออกมาเป็นคะแนนไม่ได้ เอาจริงหนังมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้นนะ แต่ในทางความรู้สึก หนังภาคนี้มันคือการเติมเต็ม ในส่วนที่แอดต้องการมาตลอด 20 ปี เมื่อครั้งแรกที่แอดรู้จักไอ้แมงมุมครับ แล้วก็ต้องยอมรับแบบตรงๆครับว่าเป็น Spider-Man เรื่องแรกเลย ที่แอดเสียน้ำตาให้ และสุดท้ายตามฟอร์มหนังมาเวลครับ หนังมี 2 end credit อันแรกส่วนตัวไม่ได้เซอร์ไพรส์มาก เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมาทางนี้แน่ ๆ ส่วนอันที่ 2 หลายคนน่าจะได้ดูแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน และนี่ก็คือรีวิว ความรู้สึกหลังดู SpiderMan No Way Home ของแอดครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับแอด แล้วก็บ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ